สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ วันนี้ยายกงก็มาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ ได้แล้วสองสามดอก วันนี้ก็เก็บเห็ดหลังเลิกงานนะคะ นี่เป็นเห็ดดำนะคะ เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เห็ดดำจ้า มาก่อนเวลาเลยนะ ขึ้นเร็วมาก มาเก็บเห็ดด้วยกันจ้า เห็ดมันปู ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย เอา เอา ดูค่ะ ดูค่ะ ตายแล้ว ยายกงก็ไม่ได้มานานแล้วนะ ป่านี้ ค่ะ เต็มเลย ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ยายกงก็ไม่ได้เอาขาตั้งโทรศัพท์มาอีกแล้ว จัดกระเป๋าเมื่อวานจัดเสร็จ พอพ่อบ้านเอามาให้ก็เปิดดูก็ อ้าว ลืมอีกแล้ว เดี๋ยวยายกงขอเก็บก่อน ที่จะเอามารวมไว้ตรงนี้แหละ แล้วค่อยตัดขาเนาะ เก็บจ้ะเก็บ ว้าย ดอกสวยมาก อุ้ย แค่ยกมานี่ก็หลุดแล้ว ไม่ง่ายจัง นี่ค่ะเพื่อนๆ ยายก๋งไปเก็บมากองกันไว้หมดแล้วนะคะ ป่านี้ แค่ป่าตรงนี้ก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ ถ้าจะเก็บกินเองนะคะเพื่อนๆ เฉพาะป่านี้ก็แค่กองนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว เยอะมาก มาตัดขากันค่ะ อุ้ย มือไปโดนโทรศัพท์ โอ้ย เพื่อน มา มา ดีใจจังมาเจอป่านี้ เฉพาะตรงนี้ ยังไม่มีคนเก็บ ดอกสวยๆ เลยจ้า เห็ดตรงนี้จะงอกกับกอหญ้า อุ้ย เละเลย อย่างนี้เราเก็บเห็ดรีบ คิดว่าตัวเองจะไม่ได้เห็ดนะวันนี้ อีกรอบ ตาย โอ้โห โอ้ย ดอกสวยๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ หลังจากยายกงตัดขาเสร็จแล้วค่ะ โอ้ ดอกงามๆ นี่นะคะ เห็ดที่ยายกงได้ ยายกงก็ไม่ได้ให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปจ้า เห็ดมันปูเจออีกแล้ว ยายกงว่าจะเดินกลับบ้านค่ะ อุ้ย ดอกสวยเลย นี่ และก็อยู่ใกล้ๆ นะคะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวาน สองดอกนี่สวยมากเลย อยู่ใกล้ๆ กัน อุ้ย สวยมาก สวยๆ ดอกใหญ่ๆ อันนี้ดอกกำลังน่ากินเลย อันนี้ก็เป็นเห็ดที่ยายกงไปเก็บมากองกันแล้วนะคะ ยายกงจะตัดขาค่ะ มีทั้งเห็ดผึ้งหวานและก็เห็ดมันปู โอ้ย สวยมากเลย เห็ดผึ้งหวานสวยมาก อันนี้มีนิดหนึ่ง เป็นหนอนค่ะ ตัดขาออกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ หนอนกิน นี่ค่ะ เดี๋ยวยายกงจะขอตัดขาเห็ดต่อนะคะ นี่เป็นเห็ดที่ยายก๋งเก็บนะคะยายก๋งก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ในตะกร้าเห็ดนะคะ ก็ได้ 3 กิโลค่ะ ก็จะตากไว้แบบนี้แหละ เห็ดกำลังสวยๆเลยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ